ให้นักเรียนเปิดหนังสือสมันตปาสาธิกานามะตติโยภาโค มหาวรรคบรรณนา เปิดไปหน้าที่หนึ่งตรงคาถาเริ่มตั้งแต่อุพินัง ปาติโมกขานัง เป็นต้นไป พระมหาเถระทั้งหลาย ผู้รู้เนื้อความในขันธกะ ได้สังคายนาขันธกะอันใด เป็นลำดับแห่งการสังคายนาปาติโมกข์ทั้งสอง บัดนี้ ถึงลำดับสังวรรณนาแห่งขันธกะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้น สังวรรณนานี้ จึงเป็นแต่อธิบาย ความยังไม่ชัดเจนแห่งขันธกะนั้น เนื้อความขันธกะ เนื้อความเราใดแห่งบทเหล่านั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกาศแล้วในบทภาชนี ถ้าว่า ข้าพเจ้าจะกล่าวซ้ำเนื้อความเหล่านั้น แห่งบทเหล่านั้นอีกไซ เมื่อไรจะจบ ส่วนเนื้อความเหล่าใดชัดเจนแล้ว จะมีประโยชน์อะไรด้วยการสังวรรณนาเนื้อความเหล่านั้น ก็แล เนื้อความเหล่าใด ยังไม่ชัดเจน ด้วยอธิบายและอนุสนธิ และด้วยพยัญชนะ เนื้อความเหล่านั้น ไม่พรรณนาไว้ ใครๆก็ไม่สามารถจะทราบได้ เพราะฉะนั้น จึงมีสังวรรณนาใน เนื้อความเหล่านั้นดังนี้ ในคำว่าเตนะสมเยนะพุทโธภควา รุเวลายังวิหรติ นัชชาเนรัญชรายะ ตีเรโพธิลุขะมูเล ปัทมาภิสัมพุทโธนี้ ถึงจะไม่มีเหตุพิเศษเพราะตติยาวิภัตติ เหมือนในคำที่ว่าเตนะสมเยนะพุทโธภควา เวรัญชายังเป็นต้น ก็จริงแล แต่โวหารนี้ ท่านยกขึ้นด้วยตติยาวิภัตติเหมือนกัน เพราะเพ่งวินัย เพราะฉะนั้น ผู้ศึกษาพึงทราบสันนิษฐานว่า คำว่าท่านกล่าวตามทำนองโวหารที่ยกขึ้นแต่แรกนั่นเอง คำนั้นท่านกล่าวตามทำนองโวหารที่ยกขึ้นแต่แรกนั่นเอง ในคำอื่นๆนอกจากคำนี้ แม้อื่นอีก แต่เห็นป่านนี้ก็ในนี้ ประโยคนี้ดู ซ้ำๆไปมานะเพื่อจะได้ทำความเข้าใจ ถามว่า ก็อะไรเป็นประโยชน์ในการกล่าวคำนั้นเล่า ตอบว่าการแสดงเหตุตั้งแต่แรกแห่งวินัยกรรมทั้งหลาย มีบรรพชาเป็นต้นเป็นประโยชน์ จริงอยู่ ผู้ศึกษาพึงทราบว่า ประโยชน์ในการกล่าวคำนั้น ก็คือการแสดงเหตุ ตั้งแต่แรกแห่งวินัยกรรมทั้งหลาย มีบรรพชาเป็นต้นเหล่านั้น อย่างนี้ว่า บรรพชาและอุปสมบทอันใด ซึ่งพระผู้มีพระภาค ทรงอนุญาตอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตบรรพชาและอุปสมบท ด้วยไตรสรณคมเหล่านี้ดังนี้ และวัดทั้งหลายมีอุปชายวัตร อาจริยวัตรเป็นต้นเหล่าใด ซึ่งทรงอนุญาตในที่ทั้งหลายมีกรุงราชคฤห์เป็นต้น บรรพชาอุปสมบท และอุปชายวัตรเป็นต้นเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคทรงบรรลุ อภิสัมโพธิญาณแล้ว ให้เจ็ดสัปดาห์ผ่านพ้นไปที่โพธิมัน ทรงประกาศพระธรรมจักรในกรุงพาราณสีแล้ว เสด็จถึงสถานที่ เสด็จถึงสถานนี้นี้ โดยลำดับใน ทรงบัญญัติแล้วเพราะ เรื่องนี้นี้ ในบรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อุรุเวลายัง ได้แก่ที่แดนใหญ่ อธิบายว่าที่กองทรายใหญ่ อีกประการหนึ่งทรายเรียกว่าอุรุ เฉดคัน เรียกว่าเวลา และพึงเห็นความในบทนี้อย่างนี้ว่า ทรายที่เขาขนมาเพราะเหตุที่ ล่วงเฉดคันชื่อว่า อุรุเวลา ได้ยินว่าใน อดีตสมัย เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติ กุลบุตรหมื่นคนบวชเป็นดาบสอยู่ที่ประเทศนั้น วันหนึ่ง ได้ประชุมการทำกติกาวัดไว้ว่า ธรรมดากายกรรมวจีกรรม เป็นของปรากฏแก่ผู้อื่นได้ ส่วนมโนกรรมหาปรากฏไม่ เพราะฉะนั้น ผู้ใดตรึกกรรมวิตกหรือพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตก คนอื่นที่จะโจทย์ผู้นั้นย่อมไม่มี ผู้นั้นต้องโจทย์ตนด้วยตนเองแล้ว เอาห่อแห่งใบไม้ ขนทรายมาเกลี่ยในที่นี้ ด้วยตั้งใจว่า นี้พึงเป็นทันทกรรม จำเดิมแต่นั้นมา ผู้ใดตรึกวิตกเช่นนั้น ผู้นั้นย่อมใช้ห่อแห่งใบไม้ขนทรายมาเกลี่ยในที่นั้น ด้วยประการอย่างนี้ กองทรายในที่นั้นจึงใหญ่ขึ้นโดยลำดับ ภายหลังมา ประชุมชนในภายหลัง จึงได้แวดล้อมกองทรายใหญ่นั้นทำให้เป็นเจดีย์สถาน ข้าพเจ้า หมายเอากองทรายนั้นกล่าวว่า บทว่าอรุเวลายังได้แก่ที่แดนใหญ่ อธิบายว่าที่กองทรายใหญ่ หมายเอากองทรายนั้นเองกล่าวว่า อีกประการหนึ่งทรายเรียกว่าอุรุ เฉดคัน เรียกว่าเวลา และพึงเห็นใน และพึงเห็นความในบทนี้อย่างนี้ว่า ทรายที่เขาขนมาเพราะเหตุที่ล่วงเฉดคัน ชื่อว่าอุรุเวลา บทว่า โพธิรุกขมูเล มีความว่า ญาณในมรรคสี่เรียกว่าโพธิญาณ พระผู้มีพระภาคทรงบรรลุโพธิญาณนั้นที่ต้นไม้นี้ เพราะฉะนั้น ต้นไม้จึงพลอยได้นามว่าโพธิพฤกษ์ด้วย ที่โคนแห่งโพธิพฤกษ์นั้นชื่อว่าโพธิลุกขมูล บทว่าปฐมาภิสัมพุทโธ ได้แก่แรกตรัสรู้ อธิบายว่า เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเสด็จก่อน ทุกอย่างทีเดียว เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเสร็จก่อนทุกอย่างทีเดียว บทว่าเอกปัลลังเกนะ มีความว่า ประทับนั่ง ด้วยบัลลังก์อันเดียว ตามที่ทรงคู่แล้วเท่านั้น ไม่เสด็จลุกขึ้นแม้ครั้งเดียว บทว่าวิมุตติสุขปฏิสังเวที มีความว่า สววิมุตติสุขคือสุขที่เกิดแต่ผลสมาบัติ บทว่าปฏิจจสมุปปาทังได้แก่ปัจจัยการ จริง ปัจจัยการท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เพราะอรรถวิเคราะห์ว่า อาศัยกันและกัน ยังธรรมที่สืบเนื่องกันให้เกิดขึ้น ความสังเขปในบทว่าปฏิจจสมุปปาทางนี้เท่านี้ ส่วนความพิสดารผู้ปรารถนาวินิจฉัยที่พร้อมมูลด้วยอาการทั้งปวง เพึงถือเอาจากวิสุทธิมรรคและมหาปกรณ์ บทว่า อนุโลมปฏิโลมัง มีวิเคราะห์ว่า ตามลำดับด้วย ทวนลำดับด้วย ชื่อว่าทั้งตามลำดับทั้งทวนลำดับ ผู้ศึกษาพึงเห็นความในบทอย่างนี้แลว่า อนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้น ปัจจัยการมีอวิชชาเป็นต้น ที่ท่านกล่าวโดยในเป็นต้นว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราดังนี้เรียกว่าอนุโลมเพราะทำจิตที่ตนพึงทำ ปัจจัยการนั้นนั่นเองที่ท่านกล่าวโดยในเป็นต้นว่า อวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธ ดังนี้ เมื่อดับเพราะนิโรธคือไม่เกิดขึ้นย่อมไม่ทำจิตนั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าปฏิโลมเพราะไม่ทำจิตนั้น อีกอย่างหนึ่ง ปัจจัยการที่กล่าวแล้วตามในก่อนนั่นแล เป็นไปตามประพฤติเหตุ นอกนี้เป็นไปย้อนประพฤติเหตุ ก็แล ความเป็นอนุโลมและปฏิโลมในปัจจัยการนี้ ยังไม่ต้องด้วยเนื้อความอื่นจากนี้ เพราะท่านมิได้กล่าว ตั้งแต่ต้นจนปลายและตั้งแต่ปลายจนถึงต้น บทว่ามนสากาสิตัดบทว่ามนสิอากาสิ แปลว่า ทำในพระหฤทัย ในอนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงทำในพระหฤทัยด้วยอนุโลมด้วยประการใด เพื่อแสดงประการนี้ก่อน พระธรรมสังคหกาจารย์จึงกล่าวว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้น ในคำนั้นผู้ศึกษาพึงทราบความในบททั้งปวงโดยในนี้ว่า อวิชชานั้นด้วย เป็นปัจจัยด้วยเพราะฉะนั้นชื่อว่า อวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายย่อมเกิดพร้อม เพราะอวิชชาอันเป็นปัจจัยนั้น ความสังเขปในบทว่ามนสากาสินี้เท่านี้ ส่วนความพิสดารผู้ต้องการวินิจฉัยที่พร้อมมูลด้วยอาการทุกอย่าง พึงถือเอาจากวิสุทธิมรรคสัมโมหะวิโนทนี และอรรถกถาแห่งมหาวรรค และพระผู้มีพระภาคได้ทรงธรรมในพระหฤทัยโดยปฏิโลมด้วยประการใด เพื่อแสดงประการนั้น ท่านจึงกล่าวคำว่า อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธเป็นต้น ในคำนั้นพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ บทว่าอวิชชายะตเววะตัดบทว่าอวิชชายะตุเอวะ บทว่าอเสสวิราคะนิโรธามีความว่า เพราะดับไม่เหลือด้วยมรรค กล่าวคือวิราคะ บทว่าสังขาระนิโรโธได้แก่ความดับ คือความไม่เกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลาย ก็แล เพื่อแสดงว่าความดับแห่งวิญญาณจะมีก็เพราะดับแห่งสังขารทั้งหลายที่ดับไปแล้วอย่างนั้น และธรรมทั้งหลายมีนามรูปเป็นต้น จะเป็นธรรมที่ดับดีแล้วทีเดียว ก็เพราะดับแห่งธรรมทั้งหลายมีวิญญาณเป็นต้น ท่านจึงกล่าวคำว่าสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเป็นต้น แล้วกล่าว คำว่า กองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เป็นอันดับไปด้วยประการอย่างนี้ ในบทเหล่านั้นบทว่าเกวลัสสะ ได้แก่ทั้งมวลหรือล้วนความว่าปราศจากสัตว์ บทว่าทุกขขันธัสสะได้แก่กองทุกข์ สองบทว่านิโรโทโหติมีความว่า ความไม่เกิดย่อมมี สองบทว่าเอตมัตถังวิทิตวา มีความว่า เนื้อความนี้ใดที่พระธรรมสังคหกาจารย์กล่าวว่า กองทุกข์มีสังขารเป็นต้น เป็นอันเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้น และเป็นอันดับไปด้วยอำนาจดับแห่งปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้นดังนี้ ทรงทราบเนื้อความนั้นด้วยอาการทั้งปวง สองบทว่าตายังเวลายังได้แก่ ในเวลาที่ทรงทราบเนื้อความนั้นๆบทว่าอิมังอุทานังอุทาเนสิมีความว่า ทรงเปล่งอุทานซึ่งมีญาณอันสัมปยุตด้วยโสมนัสเป็นแดนเกิด มีคำว่ายะถาหเวปาตุภวันติเป็นต้นนี้ ทวนดูนะยะถาหเวปาตุภวันติเป็นต้นนี้ ซึ่ง แสดงอานุภาพแห่งความ ทรงทราบเหตุและธรรมที่เกิดแต่เหตุ ในเนื้อความที่ทรงทราบแล้วนั้น มีคำอธิบายว่า ทรงเปล่งพระวาจาแสดงความเบิกบานพระหฤทัย เนื้อความแห่งอุทานนั้นว่ามาตา เนื้อความแห่งอุทานนั้นว่า บทว่ายะถาหเวได้แก่ในการใดแล บทว่าปาตุภวันติได้แก่ย่อมเกิด โพธิปักขิยธรรมซึ่งให้สำเร็จความตรัสรู้ปัจจัยการโดยอนุโลมชื่อว่าธรรม อีกอย่างหนึ่งบทว่าปาตุภวัติมีความว่าแจ่มแจ้ง คือเป็นของชัดเจน ปรากฏด้วยอำนาจความรู้ตรัสรู้ ธรรมคืออริยสัจสี่ ชื่อว่าธรรม ความเพียรเรียกว่าอาตาปะ พระอัตถว่า ย่างกิเลสให้ร้อน บทว่าตาปิโน ได้แก่ ผู้มีความเพียรอันบุคคลพึงตั้งไว้ชอบ บทว่าชายโตมีความว่า ผู้เพ่งด้วยฌานสองคือ ด้วยลักษณะคือ อารัมมณูปนิชฌานหนึ่ง ด้วยลักษณะคือลักขณูปนิชฌานหนึ่ง บทว่าพระมนัสสะได้แก่ พระขีณาสพผู้ลอยบาปแล้ว หลายบทว่าอัทัสสะกังขาวะปยันติมีความว่า เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้น คือผู้มีธรรมปรากฏแล้วอย่างนั้นย่อมสิ้นไป บทว่าสภามีความว่า ความสงสัยในปัจจัยการที่ท่านกล่าวไว้โดยในเป็นต้นว่า เมื่อเขาถามว่าใครเล่าหนอ ย่อมถูกต้องพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าปัญหาไม่สมควรแก้ดังนี้ และโดยในเป็นต้นว่า เมื่อเขาถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ชราและมรณะเป็นอย่างไรหนอ ก็แลชราและมรณะนี้จะมีแก่ใคร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าปัญหาไม่สมควรแก้ดังนี้ และความสงสัยสิบหกอย่างเป็นต้นว่า ในอดีตการเราได้มีแล้วหรือหนอ ซึ่งมาแล้วเพราะ ยังไม่ได้ตรัสรู้ปัจจัยการนั่นเองเหล่านี้ทั้งหมดย่อมสิ้นไป คือย่อมปราศจากไป ย่อมดับไป เพราะเหตุไร เพราะเหตุที่มาทราบธรรมพร้อมทั้งเหตุ มีอธิบายว่า เพราะทราบคือทราบชัด ตรัสรู้ธรรมคือกองทุกข์ทั้งมวล มีสังขารเป็นต้นนี้ พร้อมทั้งเหตุ ด้วยเหตุมีอวิชชาเป็นต้น จบ อี พี ที่หนึ่ง ขอความเป็นผู้โชคดี จงบังเกิดมีต่อท่าน นักเรียนทั้งหลายโดยทั่วถึงกันเทอญ